สวัสดีครับความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผม เราได้ควบแน่นไปนะครับ นี่คือต้นที่ควบแน่นนะครับ ควบแน่นประมาณ2 สัปดาห์นะครับผม นี่เรามาดูกันนะครับ คือตอนแรก เราต้อง เมื่อมันติดแล้วเราปาดถุงอย่างนี้ก่อนนะครับให้เป็นรูปปาดถุงเอาคัตเตอร์นะครับกรีดถุงนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ2 วันนะครับผม เอาคัตเตอร์กรีดถุงแล้วทิ้งไว้2 วัน เสร็จแล้วก็ คือป้องกันสาเหตุที่ต้องกรีดถุงทิ้งไว้2 วันก่อนเพราะว่าให้มันปรับสภาพกับอากาศไม่นอกอากาศไม่งั้นอาจนอกอากาศเหี่ยวหรือตายได้นะครับผม ก็ มาเริ่มทำกันเลยนะครับฉีกถุงนะครับ ฉีกถุงที่ควบออกนะครับผม นะครับ จะได้ต้นนะครับที่มีรากนะครับผม นะครับ ตัวนี้มีรากแล้วนะครับผม ครับ เอาใส่กระถางนะครับผมใส่กระถางเงี้ยใส่ริมๆนะครับใส่ริมๆไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากครับ เอาดินเทเลยครับ ครับเดี๋ยวผมเอาดินเทก่อนนะครับ ดินเทนะครับ ดินเทใส่กระถาง ดินเทใส่ ก็ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ แล้วก็เอาทิ้งไว้ในร่มอีกสัก ประมาณ 1-2 วันแล้วค่อยไปตากแดดนะครับอย่าเพิ่งไปตากแดด นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูนะครับที่ทำ จะพาไปดู นี่ครับผม นี่ครับใส่กระถางนะครับนี่นะครับใส่กระถางนะครับ นี่นะครับใส่กระถางนี่ครับ เห็นไหมครับใส่กระถาง นะครับนี่คือถางที่นะครับที่เราเอาจากควบแน่นนะครับมา นี่นะครับ เดี๋ยวใส่ในร่มไอ้แดดลำไรก่อนครับเดี๋ยวก็ไปตากแดดจ้านะครับ ครับทำง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ว่า เราควบเสร็จทิ้งไว้ตั้งนานแล้วก็เป็นลูกแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม
เจ็บแล้วเลี้ยงเร็วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
นะครับผม พาไปดูนะครับ นะครับผม ครับ นี่ครับต้น ควบแน่นนะครับของเรานะครับ ที่เราทำเสร็จนะครับ ก็มี ก็ติดแล้วครับเริ่มแตกใบเล็กแล้วครับ แล้วก็บางส่วนที่เราใส่ถุงนะครับดูนะครับนี่ครับ ประมาณ100 กว่าต้น200 ต้นประมาณ200 ต้นนะครับ ที่เราทำกัน ลงทุนไม่เยอะนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อต้นแพงๆมาถุงละ50 60หรือถุงละ100นะครับ นี่ครับ มันมีต้นหนึ่งที่เป็นดอกแล้วนะครับ นี่นะครับดูนะ เนี่ย ต้นนี้นะเป็นดอกแล้วเนี่ย นะครับสวยงามมากต้นกำลังใหญ่ครับพวกนี้ต้นประมาณ2 เดือนครับตัวนี้2 เดือน ประมาณ2 เดือนครึ่งก็เริ่มเป็นผลแล้วนะครับผม นี่เพิ่งออกแดดนะครับออกแดดได้ วัน2 วัน 3 วันนี่แหละเพิ่งออกแดด นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆ ที่ทำต้นสตรอเบอรี่นะครับผม ทำง่ายครับผมอย่าไปคิดอะไรมาก ก็ลองหัดทำดูครับเสียบ้างดีบ้าง อย่างน้อยได้ทำได้เป็นประสบการณ์ครับตัวไหน ผิดพลาดเราก็ปรับปรุงนะครับ ก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับคนอยากทำนะครับผม ใครอยากทำก็ทำเลยครับ อย่าไปคิดเยอะอย่าไปรอนะครับเพราะลงทุนไม่เยอะครับสั่งไหลสตรอเบอรี่ไหลละบาท200ไหลก็ประมาณรวมค่าส่งประมาณ250หรือ270นะครับผม ซื้อถุงอีก กระถางก็ซื้อประมาณ5 บาทครับ เบ็ดเสร็จกระถางหนึ่งไม่ถึง10 บาทนะครับผมรวมต้นทุนนะครับ อีกไปเท่าไหร่สตรอเบอรี่2 บาท กระถาง5 บาทเป็น7 บาทดินอีก3 บาท นะครับ10 บาทนะครับประมาณ10 บาทต้นทุนนะครับเราก็จะได้สตรอเบอรี่สวยๆแบบนี้นะครับผม นะครับสตรอเบอรี่สวยๆนะครับ ต้นสวยๆนะครับผม นี่ครับ นะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำนะครับขอบคุณครับผม